นี้อ่านี่ข้อนี้ข้อนี้เขาเขาถามว่าใช่หรือไม่ อ่าอ่าน้องๆมาช่วยช่วยช่วยหน่อย อันนี้กลูโคส เกิดปฏิกิริยาไกลโคไลซิสแล้วได้สาร X อ่าสาร X อ่าถ้าอยู่ในเนี้ยมันจะเกิดการหมักอ่ะตรง A เนี่ยไปหมักใช่ไหมแสดงว่า A คืออะไร อะไรไปหมัก A คือภาวะ anaerobic ก็คือสภาวะออกซิเจนไม่พออ่าเขียนทดไว้ก่อนนะออกซิเจนไม่พอ นะมันจะเข้าสู่ปฏิกิริยาการหมักนี่แต่ถ้าแต่ถ้าออกซิเจนเพียงพอนี่ตรงสภาวะ B นะครับออกซิเจนเพียงพอ ก็จะเข้าสู่นี่เข้าสู่ ส่งสารเข้าสู่ไมโทคอนเดรียนะครับไปเกิดปฏิกิริยาวัฏจักรเครบแล้วก็ถ่ายทอดอิเล็กตรอนต่อไปโอเคไหม อ่าโอเค คราวนี้ใครรู้บ้างว่าสาร X คืออะไรอ่ะพิมพ์มาหน่อยเร็วสาร X คืออะไรพิมพ์มา สาร X คืออะไรพิมพ์มา ไกลโคไลซิสแล้วได้สาร X อันนี้ไม่ยากนะไกลโคไลซิสแล้วได้สาร X สาร X คืออะไร อ่าพิมพ์มา เร็วเร็วเร็วให้เวลาให้เวลาห้าวิเร็วเร็ว <laughs> ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีใครช่วยเลยนะครับ ช่วยหน่อยนะนะนี่คือนี่คือแบบว่าขอร้อง พิมพ์มาหน่อยเร็วสาร X คืออะไร รู้ไหมเรียนแล้วดิเรียนแล้ว เรียนแล้วอยู่ในเล่มหนึ่งนี่แหละเรียนแล้ว นะครับ คือถ้าถ้าอันไหนที่ยังไม่ได้เรียนเดี๋ยวพี่เฉลยให้เลยนะครับแต่ไหนเรียนแล้วช่วยด้วยนะช่วยด้วยจะไปได้เป็นการทดสอบตัวเองด้วยนะครับอ่าเร็วสาร X น่าจะเป็นอะไร ไม่ไม่ไม่รู้เลยเหรอไม่มีใครช่วยเลยอ่าอ่าเฉลยก็ได้ หรือไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ อ๋อ อ่านี่ไงมีคนพิมพ์มาแล้วนะครับเก่งมากไพรูวิกหรือไพรูเวตนะครับ อ่าสาร X คือ pyruvic acid นะครับก็คือ เอ่อในขั้นตอนไกลโคไลซิสเนี่ยการขั้นตอนนี้ไกลโคไลซิสเนี่ยครับมันจะสลายกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลหกคาร์บอนนะครับให้กลายเป็นไพรูวิกสองโมเลกุลโมเลกุลละสามคาร์บอน นะเพราะนั้นผลผลิตที่ได้จากไกลโคไลซิสคือไพรูวิกสาร X คือไพรูวิกนั่นเองนะครับแล้วไพรูวิกเนี่ยถ้าเข้าสู่กระบวนการหมักมันก็จะเปลี่ยนเป็นกรดแลคติกนะแต่ถ้าในสภาวะที่ออกซิเจนเพียงพอไพรูวิกตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอก่อนอ่าแล้วก็เข้าสู่วัฏจักรเครบอ่าแล้วก็ถ่ายทอดอิเล็กตรอนต่อไปอ่าผ่านโอเคเก่งมากไปต่อเลยนะ ไปต่อเลยนะข้อนี้เราจะไปหากันว่าข้อใดถูกนะครับ ข้อ A บอกว่าสาร X คืออะซิทิลโคเอนไซม์ A ยังไม่ใช่นะครับสาร X ต้องเป็นไพรูวิกครับไม่ใช่ นะ ข้อ B ครับกระบวนการหายใจระดับเซลล์ภาวะ B ได้ผลลัพธ์เป็นพลังงานน้อยกว่าภาวะ A ภาวะ B คือออกซิเจนเพียงพอออกซิเจนเพียงพอจะได้ เอ ที พี สูงนะครับอ่าอันนี้บอกว่าได้น้อยกว่าใช่ไหมได้น้อยกว่า B ได้น้อยกว่าผิด อ่า B ต้องได้มากกว่าครับออกซิเจนเพียงพอต้องได้ออกซิเจนมากกว่านะ โอเคแล้วก็ข้อ C บอกว่าปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเลือกใช้สภาวะเอ่อเลือกใช้กระบวนการหายใจระดับเซลล์ระหว่างสภาวะ A กับ B ก็คือออกซิเจนถูกเลยเพราะว่านี่ไงเห็นไหม A กับ B ว่ามันจะเข้าสู่วิถีไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณออกซิเจนว่าเพียงพอหรือไม่เพียงพออ่ะเพราะฉะนั้นข้อ C ถูกต้องนะครับอ่ะโอเคจบข้อนี้ตอบผิดผิดถูกนะครับ โอเค อ่าโอเคในช่องต่อต่อจะมีการเสียงไมค์แปลกๆใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะกำลังแก้ไขอยู่แป๊บหนึ่ง อ่าโอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้จบแล้ว <laughs> ข้อยี่สิบห้าครับ อ่า ข้อยี่สิบห้านะ พิจารณาข้อความเกี่ยวกับการหายใจต่อไปนี้กอไก่พลังงานทั้งหมดจากการสลายสารประกอบคาร์บอนในวัฏจักรเครบจะอยู่ในโมเลกุลของ เอ ที พี อ่าข้อนี้บอกให้ผิด ทั้งหมดเขาบอกว่าทั้งหมดใช่ไหมอยู่ในรูปของ เอ ที พี ใช่ไหมผิดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในวัฏจักรเครบเนี่ยนะพอสลายอาหารแล้วจะสร้าง เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช สอง ด้วย อ่า ในวัฏจักรเครบครับน้องๆมันจะสร้างทั้ง เอ ที พี ทั้ง เอ็น เอ ดี เอช ทั้ง เอฟ เอ ดี เอช เอฟ เอ ดี เอช สอง ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งบอกว่าทั้งหมดกลายเป็น เอ ที พี หมดเลยผิด นะโอเคนะ โอเคข้อขอไข่ครับการสลายกลูโคสหนึ่งโมเลกุลในกระบวนการไกลโคไลซิสโอเคค่อยๆคิดนะกลูโคสหนึ่งโมเลกุล หกคาร์บอนนะครับ พอสลายไกลโคไลซิสนำไปสู่การเกิดวัฏจักรเครบสองครั้งถูกเพราะว่าเอ่อคืออย่างนี้อ่าข้อนี้เขียนก่อนถูกนะครับ อ่าทบทวนนิดเดียวทบทวนนิดเดียวนะจากกลูโคส อ่าจากกลูโคสนะครับ จะสร้างเป็นไพรูเวตสองตัวปึ๊บ อ่าไพรูเวตสองตัว ไพรูเวตหนึ่งตัวกลายเป็นหนึ่งอะซิทิลโคเอ นะครับมีสองตัวก็ได้สองอะซิทิลโคเอนะครับ แล้วก็เข้าสู่วัฏจักรเครบสองวัฏจักรเน่อันนี้แบบสรุปสั้นๆสุดๆเลยนะครับนี่คือ ปฏิกิริยาการสลายกลูโคสในสภาวะมีออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นสลายกลูโคสหนึ่งตัวปุ๊บจะเข้าสู่วัฏจักรเครบสองวัฏจักรถูกไหมถูกต้อง ถูกนะถูกนะ ไปต่อคอควายกระบวนการสลายลิปิด เพื่อสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ไม่นำไปสู่การการเกิดวัฏจักรเครบซึ่งต่างจากการสลายคาร์โบไฮเดรตข้อนี้บอกให้ ผิดครับนะ เขาบอกว่าไม่นำไปเกิดไม่นำไปสู่วัฏจักรเครบไม่นำไปสู่วัฏจักรเครบผิดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการสลายลิปิดเข้าสู่วัฏจักรเครบด้วยอ่าคืองี้ อะไรอะไรนะ เป็นเพราะนี่เหรอ ฮัลโหลไม่ใช่ใช่ไหม อ่า อ๋อช่องอื่นไม่เป็นไรอ่าโอเคอ่ะไม่นี่นะถ้าเป็นการสลายลิปิดนะน้องๆดูสลายลิปิดนะครับ สลายลิปิดเนี่ยก็คือจะเกิดปฏิกิริยา beta oxidation นะ แล้วก็ได้ acetyl CoA จากนั้น acetyl CoA ก็เข้าเข้าสู่ วัฏจักรเครบ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นสรุปนะการสลายลิปิดนะครับการสลายลิปิดหรือไอ้พวกกรดไขมันทั้งหลายเนี่ยนะจะต้องเข้าสู่วัฏจักรเครบด้วยอันนี้บอกว่าไม่เกิดวัฏจักรเครบผิดตรงนี้ผิดนะครับ นะเพราะฉะนั้นข้อข้ออ่าเอาสรุปกอไก่ผิดนะขอไข่ถูกคอควายผิดงองู งองูความต่างของความเข้มข้นโปรตอนระหว่างเมทริกซ์กับช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรียเป็นปัจจัยทำให้เกิดการสร้าง เอ ที พี ในกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนถูกไหมถูกอ่าอันนี้ถูกนะครับ อันนี้ถูกนะอ่าเพราะว่า ก่อนที่จะสร้าง เอ ที พี เนี่ยมันจะมีการสะสมโปรตอนเอาไว้ตรงไหนเอาไว้ตรงช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพอโปรตอนสะสมมากๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเอ่อโปรตอนมันก็จะไหลทะลักแล้วก็เข้าสู่แมทริกซ์นะครับนะการไหลทะลักของโปรตอนนั้นก็จะเอาพลังงานมาสร้างเป็น เอ ที พี นั่นเองนะโอเคข้ององูนี้ก็ถือว่าถูกข้อนี้เฉลยก่อนตอบก่อนขอไข่กับงองูนะขอไข่กับงองูข้อนี้ตอบสี่นะครับ อ่าโอเคอ่ะตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวให้แคปก่อนแป๊บหนึ่งตอบสี่ ก่อนจะไปข้อถัดไปก่อนจะไปข้อถัดไป อ่ามาดูตรงงองูนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนก่อนขอเลื่อนตรงนี้ก่อนนะ อ่านี่เลื่อนไปเก็บตรงนี้ อ่าน้องๆดูอุ๊ย โอเคอ่าน้องๆดูงองูตรงนี้นะครับอ่ามีคำถามมีคำถามมีคำถามนิดเดียว นะบางคนบอกอ่ะพี่พี่ไม่รีบแล้วเหรออ่ะพี่ไม่รีบแล้ว <laughs> อ่านี่นี่คือ ไมโทคอนเดรียเนาะมีเยื่อหุ้มสองชั้นอย่างนี้เนาะอ่างองูบอกว่า ความต่างระหว่างโปรตอน ระหว่างแมทริกซ์แมทริกซ์คือตรงนี้นะข้างในนะครับข้างในตรงนี้นะ ระหว่างแมทริกซ์กับช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มหมายถึงช่องว่างตรงนี้นี่ตรงนี้ช่องว่างตรงนี้คือช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มนะครับ ความต่างของโปรตอนเนี่ยจะเป็นปัจจัยทำให้เกิดการสร้าง เอ ที พี ถูกต้องเพราะอะไรเพราะว่าโปรตอนมันจะสะสมอยู่ตรงช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้ม สะสมอยู่ตรงนี้เยอะๆ เห็นไหม อ่า จากนั้นนะครับ เวลาจะสร้าง เอ ที พี โปรตอนจะไหล ฟืบเข้ามาในแมทริกซ์คำถาม อ่าคำถามดูดีๆ นี่นี่ ไอ้สีฟ้าตัวเนี้ย นะตัวนี้นะ ก็คือโปรตีนที่ทำให้โปรตอนไหลผ่านเข้ามาในแมทริกซ์ คำถาม โปรตีนสีฟ้าชื่ออะไรพิมพ์มา อ่า อ่าขยายเข้าไปนิดนึง โปรตีนสีฟ้าชื่ออะไรครับ พิมพ์มาหน่อย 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 ถ้าถ้าถ้ามีคนตอบถูกจะให้ผ่านจะผ่านข้อนี้ไปนะครับ โอเคนะ <laughs> ถ้าไม่มีใครตอบนะ พี่จะวนๆอยู่ข้อนี้สัก สามสิบสามสิบนาที <laughs> ลองเอาเร็วเร็วช่วยกันเร็วช่วยกันนะ ตอบผิดไม่เป็นไรนะ ตอบผิดไม่เป็นไร โปรตีนนะ โปรตีนตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นช่องให้โปรตอนที่สะสมอยู่ระหว่างเยื่อหุ้มเนี่ยไหลผ่านเข้าสู่ส่วนแมทริกซ์ ถามว่าถามว่าไอโปรตีนสีฟ้าตรงนี้ชื่อว่าอะไรครับ นี่โปรตีนสีฟ้าตรงนี้ชื่อว่าอะไรครับ โอเค ช่วยหน่อยสิช่วย อ่าน้องปัญญามาแล้วเห็นไหมเออนี่นี่นี่เห็นไหมช่วยช่วยกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่าโปรตีนนี้ชื่อว่า เอ ที พี synthase เก่งมาก อ่า เอ ที พี synthase นะครับนะเป็นโปรตีนที่ให้เกิดการไหลของโปรตอน แล้วเอาพลังงานจากการไหลเนี่ยไปสร้างเป็น เอ ที พี เอ ที พี ที่สร้างก็จะสร้างอยู่ในส่วนแมทริกซ์นะโอเคป่ะอ่าเพราะว่าโปรตอนไหลจากช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มเข้าสู่ส่วนแมทริกซ์ เอ ที พี ที่สร้างจะสร้างในแมทริกซ์ตรงนี้ โอเคนะครับ เก่งมากอ่าโอเค ถือว่าถือว่าผ่านถือว่าผ่านนะอ่าในเรื่องของการหายใจระดับเซลล์